ที่ ไปได้เลย ไปแล้ว
เสียงเชียร์อยู่ไหน
บอลหนึ่งหญิงชุดสุดท้ายไปแล้ว
เอาออกมาให้หมด ปอนุบาลหนึ่งหญิง
คุณปอเล่นหน่อยคุณปอ คุณปอเล่นหน่อย เอาแล้ว สองกับสาม ใกล้เคียงครับ หนึ่งอาจจะตามในผลัดแรกครับผลัดแรกอาจจะตามอยู่เดี๋ยวดูผลัดที่สอง ผลัดที่สองมาแล้วผลัดที่สองไปคุณมาเลยเอาละต่อให้ออกมาก่อนคุณเมยหลินบอกอ้าวเมยหลินมายังไงยังต่ออีกเหรอยังไม่มาอีกเลย เอาแล้วเห็นไหมเมยหลินบอกต่อให้ก่อนเดี๋ยวหนูแซงเองเอาแล้วเมยหลินมาแล้วเมยหลินมาแล้ว
โอ้เด็กๆท่าสวยมากเลยส่งยิ้มให้กันด้วยอ่ะยิ้มหน่อยค่ะส่งยิ้มให้กล้อง
เอา เอาแล้วเอาแล้ว รอไหมคุณไปหลินรอคนอื่นไหม รอแล้วไม่รอ ส่งแล้วเอาส่งโฟมให้เพื่อนก่อนส่งของข้าวจับเลย ของข้าวกระโดดได้เลยลูก ไปแล้วไปแล้ว
เร็วเลยค่ะน้องขวัญข้าว
อันนี้สามแล้ว เอาคุณแนตตี้แล้วแนตตี้แล้วส่งให้คุณละตีละตีจับโฟมละตีจับโฟมเลยลูก ละตีจับโฟมเลยละตีไปเลยคุณละตีกระโดดเลย เอาไปแล้วครับ เอาคุณมิมี่เร็วหน่อยมิมี่นิดเดียวลูก มิมี่แล้วมิมี่เร่งเท้าหน่อยมิมี่ คุณมี่นิดเดียวมี่แล้ว
อ้าวคุณเปียกอยู่ไหนกวักหน่อยกวัก
เอาแล้วมี่เร็วเนี่ยนิดเดียวครับถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เก่งแล้วลูกเก่ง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 มากเลย
เตะขาแรงๆนิดนึง ถึงแล้ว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  เอาแล้วเอาคุณชูก้าจะไล่คุณชูก้าไปแล้วคุณชูก้า ไปแล้วให้ทันเลยให้ทันคุณแนตตี้ก่อนแล้ว
ขอส่งยิ้มก่อนค่ะลูกที่หนึ่งขอส่งยิ้มก่อนนะ
ฮ่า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 
ตามสไตล์ขอส่งยิ้มก่อนค่ะ
รอใครไหมเนี่ยจะรอใครไหมคุณมิมี่
โปรดสังเกตลูกที่หนึ่งนะคะนางงามว่ายน้ำค่ะ ยิ้มตลอด
อ้าวคุณคุณมาคุณเพรแล้วคุณเพรมาเลย แพทริเซียคุณเพรกับคุณแพทริเซีย
โอ้
ผัดสุดท้ายลูกที่หนึ่งไปแล้วผัดสุดท้าย มาลุ้นสองลูกลูกที่หนึ่งนั้นไม่ใช่ปัญหาครับไปแล้ว สองลูกนี้ได้ลุ้นแน่นอนได้ลุ้นแน่นอนมาเท่ากันเลยมาเท่ากันเลยเอามาเท่ากันแล้วเอามาเท่ากันแล้วไปเลยคุณภูฟ้าไปเลย เอาได้ลุ้นแน่นอน มาแล้วภูฟ้าแรงแน่เลยคุณภูฟ้า คุณดาหันไปส่งยิ้มให้ด้วย มาทันหรือเปล่าเอาภูฟ้าเร่งหน่อยแล้ว คุณดาหันไปยิ้มอีกแล้ว
อ่าน้องยูดา โอ้
ร้อนนะ ร้อนมาก
เย้ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือดังๆเลย